ชีวิตคนเรานั้น บางครั้งมันก็เหมือนกับการเดินทางในที่มืดมิด คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกย่างก้าวที่คุณเดินนั้น มันหนักหน่วงเสียเหลือเกิน บางครั้งคนเรามักจะคิดว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นได้ ถ้าเราได้สิ่งที่เราอยาก แต่ความจริงแล้วคือ เรากลับพบว่ามันไม่เคยพอ มันเหมือนกับพยายามเติมเต็มสิ่งที่ไม่มีวันเต็มได้เลย มีเรื่องหนึ่งที่ผมเคยประสบเจอมากับตัวเอง เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่เคยเสียอะไรบางอย่างที่เขารักมากที่สุดในชีวิต ซึ่งเขาได้ทุ่มเทเวลาและพลังให้กับสิ่งนั้น แต่สุดท้ายมันก็หลุดหายไปจากมือเขาอย่างรวดเร็ว เขาทำทุกอย่างที่คิดว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่แล้วกลับไม่สามารถหยุดความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียได้เลย เขาคนนั้น เขาคือคนที่เคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน เขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้กับสิ่งใดเลย และไม่เคยหยุดพยายาม ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะลำบากแค่ไหน เขาก็ทำงานหนัก ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวและคนที่เขารักมีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังวิ่งตามอะไรบางอย่างที่ไม่มีทางไปถึง เขาพยายามไล่ตามความสำเร็จ และอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่แล้วในที่สุด เขาก็พบว่าการวิ่งตามสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขามีความสุขจริงๆ เขารู้สึกว่า เขาเริ่มสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือความสัมพันธ์กับคนรอบตัว หรือแม้แต่คนในครอบครัวก็ตาม เขาคิดว่า แค่มีทุกอย่างแล้ว เขาจะมีความสุข แต่เขากลับพบว่า ความสุขที่เขาเคยคิดว่ามี มันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เขาพยายามจะสะสมเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นเขานั่งอยู่ในห้องที่มืดสนิท เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะทลายลง เขารู้สึกเหนื่อยล้า และในขณะนั้นเอง เขาคิดถึงคำพูดที่เคยได้ยินมาว่า การปล่อย เขาเคยสงสัยเสมอว่า การปล่อยหมายถึงอะไร เขาเคยคิดว่ามันคือการยอมแพ้ แต่ในวันนั้นเขาเริ่มรู้แล้วว่า การปล่อยไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการยอมรับ ยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เขาเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่เราขาดสิ่งที่เราต้องการ แต่เกิดจากการที่เราไม่ยอมปล่อยวางในสิ่งที่เราถือครอง และวันนั้นเขาเริ่มฝึกปล่อยวาง ทุกครั้งที่เขาคิดถึงสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ เขาจะหยุดและบอกกับตัวเองว่า ปล่อยให้มันไป ความรู้สึกแรกที่เขาได้รับมันเจ็บปวด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็รู้สึกเบาขึ้นทีละน้อย เมื่อพูดถึงอริยสัจสี่ หลายคนอาจจะรู้จักคำว่าทุกข์ แต่น้อยคนที่จะเข้าใจถึงความลึกซึ้งที่แฝงอยู่ในคำนี้ จริงๆ แล้ว ทุกข์มันไม่ใช่แค่การเจ็บปวดทางกายหรือใจแต่อย่างใด แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย ความไม่สมบูรณ์ หรือแม้แต่ความผิดหวัง ทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งมันไม่คงที่ ไม่มีอะไรในชีวิตนี้ที่จะอยู่นิ่ง ๆ หรือตลอดไป หรือที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยง และที่สำคัญ ทุกข์มันเกิดจากความยึดติด ความอยากได้อยากมีที่ไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่ง เราก็สามารถเริ่มปล่อยวางได้ทีละน้อย เริ่มจากการไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ลองคิดดูนะครับ เช่น คนที่สูญเสียคนที่รักไป คนบางคนจะนึกถึงเรื่องนี้ตลอดไป จนทำให้จิตใจทุกข์หนัก แต่คนที่เข้าใจคำสอนนี้จะเข้าใจว่าความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ แต่การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนั้น คือการทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ ลองคิดดูนะครับ เช่น คนที่สูญเสียคนที่รักไป คนบางคนจะนึกถึงเรื่องนี้ตลอดไป จนทำให้จิตใจทุกข์หนัก แต่คนที่เข้าใจคำสอนนี้จะเข้าใจว่าความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ แต่การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนั้น คือการทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ วันนี้ เขาคนนั้นได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตล้วนมีเวลาและช่วงจังหวะของมัน การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับความเป็นจริง และเมื่อเขาเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ เขาก็พบว่าชีวิตกลับมีความหมายขึ้นมาก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสะสมสิ่งภายนอก แต่มาจากการเข้าใจชีวิต และการปล่อยให้สิ่งต่างๆ ผ่านไปตามเวลา บางครั้งเราก็ต้องปล่อยให้ตัวเองได้พักจากการวิ่งตามสิ่งต่างๆ แล้วเปิดใจรับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว บางทีอาจจะเพียงพอแล้วสำหรับความสุขของเรา ชีวิตมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเราสามารถปล่อยวางจากสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ เราก็จะพบความสงบในจิตใจที่เต็มไปด้วยความรักและการยอมรับอย่างแท้จริงนั่นเอง ขอบคุณครับที่รับฟัง ขอให้กุศลผลบุญของข้าพเจ้าได้ส่งต่อไปยังผู้ฟังทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญด้วยเทอญ ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ